Smarthome เครื่องล้างจานอัจฉริยะรุ่น SM-DWM ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กำลังไฟ แปดร้อย วัตต์ ความจุ ห้าจุดห้า ลิตร รองรับภาชนะได้ถึง สิบ ใบ ควบคุมสะดวกผ่านหน้าจอ LED ระบบสัมผัส ล้างสะอาดทุกมุมด้วยหัวฉีดน้ำด้านบนและด้านล่าง หมุน สามร้อยหกสิบ องศา และน้ำร้อน เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้า องศา พร้อม UV Sterilization ใช้งานง่ายด้วย ห้า ฟังก์ชันหลัก โหมด Eco ล้างจานทันทีหลังมื้ออาหาร ใช้เวลา หกสิบสอง นาที โหมด Strong ขจัดคราบมันหนาแน่น ใช้เวลา เก้าสิบสาม นาที โหมด Rapid ล้างเร็วสำหรับคราบเบา ใช้เวลา ยี่สิบแปด นาที โหมด Drying อบแห้งจานพร้อมใช้งานใช้เวลา หกสิบ นาที โหมด Fruit สำหรับล้างผักและผลไม้ใช้เวลา สิบเก้า นาที ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานด้วยพลาสติก PP และ เอ บี เอส น้ำหนัก สิบสาม กิโลกรัม ติดตั้งง่ายต่อได้ทั้งก๊อกน้ำหลัก หรือถังพักน้ำ หก ลิตรขึ้นไป รับประกัน สาม ปี พร้อมบริการหลังการขาย